สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอกตันยูวันนี้เราก็จะมาให้ทุกคนพากย์เสียงเป็นคียักษ์กัน เดี๋ยวเราจะพามาดูต้นฉบับก่อน พอดูต้นฉบับเสร็จปุ๊บก็ให้ทุกคนพากย์นะคะ อย่าลืมเอาไปลงคลิปด้วยล่ะ อานวาลีกระบวนท่าที่ 5 สายฝนแห่งความเมตตา คิดว่าคลิปคงจบแล้วสิ ไม่จบ เราจะมาอธิบายตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้อธิบายนะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักเพลง MV เพลงวาเลนไทน์แล้วใช่ไหมคะ ที่เราได้ปล่อยคลิปไปตั้งแต่วันที่ 23 กุมภานะคะ ก็ทุกคนน่าจะเห็นตัวละครเด่นๆนะคะ ก็คือผู้หญิงที่เป็นผมสีฟ้าๆออกมิ้นท์ๆที่ใส่แว่นอะไรค่ะ ทุกคนอาจจะเห็นข้อความข้างบนของเขานะคะ เป็นคำว่านาง แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นคำว่านางงิ คือเขามีชื่ออยู่สองชื่อนะคะ ก็คือนากิกับอารากะใช่ป่าวะอันนี้ก็ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวลองไปดูชื่อของเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าไอไม่ได้สร้างตัวละครมามั่วๆที่สร้างตัวละครนี้มานะคะ เพราะว่าเวลาไอจะเล่นเกมลง YouTube อะไรวันนี้ก็จะใช้ตัวละครน้องคนนี้เองค่ะ ส่วนหัวม่วงก็เป็นคู่รักคู่จิ้นกับเขาอะไรค่ะ ก็ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าประวัติ เราจะมาเล่าประวัตินะคะ ก็เริ่มจากคนนี้ก่อนเลยเนาะนางงินะคะ ก็เริ่มจากชื่อเลยนะคะ ชื่ออะนางมีชื่อสองชื่อนะคะ ก็คือนางงิกับอากาเนะฮาการุนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องอายุก็อายุ 13 นะคะ อายุ 13 นะ ส่วนเรื่องความสามารถก็เก่งในด้านการเรียนแล้วก็การวาดรูปนั่นเองค่ะ ส่วนนิสัยก็คือชอบอ่านหนังสือนั่นเองค่ะ ส่วนสูง 165 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปก็เป็นน้องหัวม่วงคนนี้นะคะ คนนี้มีชื่อว่ามิสึมะนะคะ เป็นเพศหญิงนะ ส่วนสูง 167 นะจ๊ะ ซึ่งก็แน่นอนเป็นคู่ควงของนางิอยู่แล้วนะคะ อายุ 13 นะคะ แล้วก็อะไรดี ชอบการคุยกัน การมีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ บางทีทุกคนอาจจะแบบเบื่อบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยจริง ๆนะคะ แต่เราเนี่ยสัญญาเลยนะ ว่าจะลงคลิปให้มีความสุขและเยอะกว่านี้นะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ